สอดไม่ค่อยนะ เอามันสอดได้ไหมยัง สวัสดีนะคะ กินเนื้อย่างจ้าทุกคน กินเนื้อย่างจ้าเด็กๆ มานะคะ ทุกคนจะ อร่อยนะคะ วันนี้ คนเยอะมาก สวัสดีนะคะ คนเยอะมากค่ะทุกคน วันนี้หันหลัง หันหลังให้คนเนาะ หันหลังให้คน คนเยอะ มาจากบัณฑิต บัณฑิตมากินเนื้อย่างบัณฑิต thank you หลายลูก thank you หลาย มา อร่อย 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาดาสา สวัสดีจ้า กินเนื้อย่างค่ะทุกคน ของเยอะมาก มาจ้า มาจ้า Maewhan ก็ลงได้ลงมือเดียว เพิ่งจะได้ลงมือเดียวเด้อ มาค่ะมา นี่ของเยอะมากนะ ยังไม่ได้ย่างทุกคน มาจ้า มาจ้า มานะคะทุกคนนี่ กินแคนแคนสองคนเลย ดู โอ้ยลูกกู อร่อยค่ะทุกคนมามา <laughs> ไม่เอาจ้ะ เห็ดก็เยอะ นี่นะคะทุกคนเห็ดเยอะมาก อันนี้เห็ด เขาเรียกเห็ดอะไรนะ เห็ด เมจิเนาะ เห็ดเมจิเนาะ นี่ เมจิมัสรูม นี่นะคะทุกคน อร่อยอร่อยนะ อันนี้คือลูกชิ้นอะไรเอ่ย ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวลองกินดูนะ อันนี้เต้าหู้เนื้อปลาเนาะ จะลองดู คือ คืออะไรไม่รู้เนี่ย thank you หลายจ้าทุกคนจ้า อร่อยอร่อยมาเด้อที่สารคามนะวันนี้นะ มาสารคามนะคะ จากกาฬสินธุ์มากินสารคาม จากกาฬสินธุ์มากินสารคามจ้าวันนี้ อันนี้คือสาหร่าย สาหร่าย สาหร่ายเขียวไง เขาเรียกสาหร่ายอะไรเนาะ มาค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love นะคะทุกคน คนเยอะมากทุกคน บรรยากาศคนเยอะมาก